อันเดิมแล้วนะครับ เพิ่มเติมคือเราจะต้องไปทำการโหลดฟอนต์มานะ แล้วไม่ใช่ใส่ในนี้สิ ให้เราเข้าไปที่C แล้วก็ไปที่ Windows แล้วก็เข้าไปที่ฟอนต์โหลดฟอนต์มาเสร็จแล้ว แล้วก็ลงฟอนต์ไว้ในนี้ และผมไปโหลดฟอนต์ MN ขนมเบื้องมาของใครสักคนคงเป็นลิขสิทธิ์อะแล้วเราไม่ใช่สิ แล้วเราค่อยมาแก้สคริปต์นะครับ เพิ่มสคริปต์เรียกว่าเพิ่มสคริปต์กด F11 ขึ้นมาที่เกียจหา F11 ผมอยู่ไหนเนี่ย โอเค Main Process นะครับ ให้เราใส่ตั้งค่าตามนี้เลย อันนี้คือชื่อฟอนต์ครับ ที่เราจะเลือกใช้ MN ขนมเบื้อง และนี่คือขนาดตัวหนังสือนะครับ เพิ่มเติม คือเราจะเพิ่มโค้ดตามนี้ ซึ่งเราจะเข้ามาหาก๊อปได้จากเพจของคนคนนี้นะ เขาจะสอนวิธีการใช้ภาษาไทย ก็จะมีสอนเนี่ยไปเรียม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 ไม่รองรับ คุณก็ใส่โค้ดอันนี้เหมือนที่ผมให้ดูเมื่อกี้ main process แล้วก็จะได้เป็นฟอนต์ลอยมาอย่างนี้ ถ้าเราใส่โค้ดตามนี้เข้าไปปั๊บถึงนี่ ไม่ในตรงฟอนต์นี้ หรือว่าเอาง่ายๆกด insert ปุ๊บ ใส่เข้ามาตั้งชื่อหัวข้อใส่โค้ดตามนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะเข้าเกม ผมเซตตรงสื่อตัวใหญ่แบบว่าปั๊บ ก็แค่หินโง่ๆก้อนหนึ่งนี่นะฮะ ก็นี่คือการวิธีการใช้ภาษาไทยแค่นั้นแหละให้ดูแค่นี้พอ